จริงเลยนะ รายการแรกนะคะ รายการที่1นี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อผงนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ พิมพ์ไกเซอร์ เป็นเนื้อผงเก่าๆแห้งๆ เนื้อหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนื้อหนึบๆ องค์นี้นะคะ เคยผ่านการใช้งานมา พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะคะ เป็นพระเนื้อผงมวลสารชัดเจนแบบนี้ รายการที่1 300 บาทค่ะ รายการที่1รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคิงหลวงพ่อคิงนะคะ พ่อท่านคิงนะคะนี่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง นี่นะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ เก่าๆ เม็ดตายังเห็นชัดเจนอยู่ค่ะ รายการที่2 300 บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเหรียญเขียนปี 2516 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ วัดดอนยายหอม ปี 2516 นะคะ สวยสภาพดีเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆ มีร่องรอยของการปิดทองอยู่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ มีร่องรอยของการปิดทองอยู่นะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สีสวยสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่4 300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่5เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนื้อผิวแห้งๆนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลย นะคะจัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่5 300 บาทนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาทค่ะรายการที่ 5รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6เป็นหลวงพ่อพระใสค่ะเนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะหลวงพ่อพระใสเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยเก่าแบบนี้เลยนะคะสภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน มีเสียงนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 6หลวงพ่อพระใสนะคะ300 บาทค่ะหลวงพ่อพระใสรายการที่ 6รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7ค่ะพี่ขาเป็นรูปเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนื้อดินนะคะแห้งๆนะคะมวลสารชัดเจนเลยค่ะ เม็ดแร่มวลสารสีสวยเลยนะคะองค์นี้ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆผงจุกเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะผงจุกเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อดินนะคะจะเห็นมวลสารชัดเจนรายการที่ 7นะคะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่ 7รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 8รายการที่ 8นี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินค่ะเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระคงเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะสภาพดีอยู่นะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะพระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้รายการที่ 8 300 บาทนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆสวยๆนะคะได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยค่ะ300 บาทรายการที่9รายการที่ 8นะคะ300 บาทพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 9รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 9เป็นเหรียญพระพรหมค่ะเนื้อสีทองแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะคะด้านหลังเป็นรูปแบบนี้นะคะด้านหลังจะเป็นรูปกงจักรนะคะด้านหลัง ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองค่ะ เนี่ยนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อทองอะไรนะ เนี่ยนะคะ300 บาทเท่านั้นจ้ะ300 บาทรายการที่ 9 เป็นเหรียญพระพรหมนะคะ เนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ300 บาทรายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นพระลีลาเนื้อชินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะพระลีลาเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินแห้งๆ เนื้อแห้งเนื้อเก่าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ แบบ เพิ่งเอาลงมาจากหิ้งเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 10 300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ รายการที่ 10พระลีลาเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้300 บาทนะคะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 11 รายการที่ 11 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ เส้นเหรียญสวยๆนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยัน ด้านหลังจะเป็นยันหลวงปู่ทิมนะคะ สวยเดิมสภาพดีตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 11 300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่ 11 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2469 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบสวย เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 เนื้อทองแดงรมดำรายการที่ 12 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ พระเนื้อดินแห้งๆนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ลักล่อนๆ สภาพดีเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ขา เป็นพระเนื้อดินแห้งๆ ด้านหลังติดรอยนิ้วมือแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการที่ 13 300 บาทค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดิน 300 บาท รายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปนี้นะคะ เป็นรายการที่ 14 ค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้สภาพยังดูดีอยู่ นี่นะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆสภาพยังดูดีอยู่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ นี่นะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 14 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนได้เลยนะคะ 300 บาท รายการที่ 14 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เขี้ยวแกะเสือนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ เปิดหน้ามาแบบนี้ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 15 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลย รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 16 รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวเหรียญนี่สวยเลยนะคะ ด้านหลังเขียนปี 2516 ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ปี 2516 ตัวเหรียญสวยๆสภาพใช้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ 16 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 ค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพใช้งานได้นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่คะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระปิดตาเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนื้อชินแบบแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สีสวยเดิมๆนะคะ สภาพดี เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เหรียญพระปิดตาเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้รายการที่ 18 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นพระหลวงพ่อทานะคะ เขาเรียกว่าซุ้มอะไรสักอย่างนะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อผิวแบบแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อทานะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้ ด้านหลังจะเป็นยันค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเรียกเป็นซุ้มอะไรสักอย่างนะคะ น้องจำไม่ได้นะ ส่วนตัวนะคะ น้องดูพระไม่เป็น พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 ค่ะ 300 บาท มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ 300 บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปี 2503 เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 2503 ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพยังดูดีอยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท เหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ไม่ทราบกุนะจ๊ะพี่จ๋า 300 บาท รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดูดีสวยนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ รายการที่ 21 นี้ 300 บาทนะคะ พระสมเด็จเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะจ๊ะ เป็นพระเนื้อชิน เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระอู่ทองเนื้อชินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระอู่ทองเนื้อชิน น้องดูแล้วเป็นเนื้อชินแบบแห้งเลยค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆคราบกุคราบเก่านะคะ ชัดเจนเลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ เป็นพระอู่ทองเนื้อชินนะคะ นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งนะคะ พระอู่ทองนะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ คราบเขียวๆทั่วทั้งองค์เลยค่ะ องค์นี้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่ 23 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจน นะคะ คราบลาดำนะคะ ตามซอกเห็นชัดเจนเลยค่ะ จะเห็นในเนื้อพระเลยนะคะ คราบลาดำฝังในเนื้อพระแบบนี้เลย สวยสภาพดีนะคะ องค์นี้ พระสมเด็จนะคะ มีคราบลาดำสวยๆแบบนี้ รายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 25 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ขา มีรอยปิดทองด้วยนะคะ มีรอยปิดทองด้วยนะคะ ด้านหน้า ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 เป็นพระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อดินเก่าๆเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ มวลสารชัดเจน รายการที่ 26 นี้ 300 บาท รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจน 300 บาท รายการที่ 26 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสภาพใช้ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้เนี่ยนะคะ เห็นคราบเขียวๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ รายการที่ 27 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะ พัดปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ แห้งๆเก่าๆสภาพดีสภาพสวย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รายการที่ 28 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตนะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 เดี๋ยวมีมาแค่ 3 องค์นะ องค์ละ 500 นะคะ เซตที่ 1 เริ่มจากนะคะ องค์นี้จะเป็นพระบูชาขนาดเล็กค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ คราบแดงๆตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สามารถนำไปตั้งหน้ารถได้นะคะ องค์นี้นะนำไปตั้งหน้ารถได้นะคะ เก่าๆค่ะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยสภาพดีแบบนี้เลย คราบแดงๆทั่วทั้งองค์นะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ 500 บาทนะคะ 500 บาทองค์นี้นะคะ 500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นำไปตั้งหน้ารถได้เหมือนกันนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ สภาพเก่ามาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเขาไม่ทราบนะคะว่าเขาเรียกพระอะไร ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ 500 บาทนะคะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเนื้อผิวแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ เป็นเซตที่1นะคะ เซตที่1ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นำไปตั้งหน้ารถได้จ้ะพี่จ๋านำไปตั้งหน้ารถได้นะจ๊ะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ น้องได้มาสภาพแบบนี้เลยนะคะ นี่ตรงใต้ฐาน 500 บาทนะคะ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่นำไปตั้งหน้ารถได้ค่ะ 500 บาทนะคะ เซตที่1นะคะ เซตที่1มีแค่3องค์นะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็ก องค์ละ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเซตที่2เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ลงรักเก่าๆ เนื้อผิวแห้งๆ เก่าๆ แบบนี้เลย มันๆ สภาพใช้นะคะ เนื้อผิวมันๆ สภาพใช้แบบนี้เลย เดี๋ยวน้องจะให้ดูภายในข้างในนะคะนี่นะ ข้างในนี่คือเก่าเลยนะคะ ข้างในนี่คือเก่าเลยเนี่ยนะคะ เนี่ยนะ เดี๋ยวน้องให้ดู อ่ะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูคราบลาลักนะคะ คราบลาลักสีดำนะ เนี่ยนะคะ ให้เห็นกันจะๆไปเลยเนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแห้งๆนะคะ สภาพดีมันๆ สภาพใช้มาแบบนี้ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาทนะคะ รายการนี้ เนี่ยนะคะ 1,000 บาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการเซตที่2มีองค์เดียวเลยค่ะ 1,000 บาทนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ